HomeVisit มาแล้วค่ะ วันนี้พาคุณมาดู ที่อยู่อาศัยนะที่มันจะมีความสะดวกสบายรองรับการใช้ชีวิตได้อย่างดีเลยทีเดียว เพราะว่าทาวน์โฮมที่นี่หลังค่อนข้างใหญ่ค่ะ แล้วก็รวมถึงมันจะเป็นทรัพย์สมบัติของคุณที่ในอนาคตมูลค่าจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างแน่นอน เพราะว่าตำแหน่ง location ก็อยู่ในโซนที่การเจริญเติบโตสูงมากๆ ทั้งสองอย่างนี้แหละค่ะ เป็นที่มาของชื่อโครงการ The Treasure Home ค่ะ ที่นี่เป็นโครงการทาวน์โฮม 2 ชั้นนะคะ เห็นไหมดีไซน์การออกแบบเข้ากับยุคสมัยเลยแหละ เป็น modern style ค่ะ ที่เน้นความเรียบง่าย แต่ ก็ไม่ได้เรียบง่ายจนทื่อด้านนะคะ เพราะว่าการตกแต่งหน้าบ้าน facade เนี่ยมันเพิ่มลูกเล่นเพิ่มกิมมิคให้ดูสวยงามน่าอยู่มากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเส้น เรื่องของสี เรื่องของระแนง คือโดยภาพรวมที่ออกมาทั้งหมดเนี่ยส่วนตัวมองว่ากำลังพอดีไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไป ทาวน์โฮม 2 ชั้นของที่นี่นะคะ มีให้เลือก 2 แบบ 2 ขนาดค่ะ เริ่มต้นก็คือหน้ากว้าง 5 เมตร ที่ดิน 17.5 ตารางวาขึ้นไป ส่วนพื้นที่ใช้สอยในบ้านก็คือ 92 ตารางเมตรค่ะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ จอดรถ 1 คัน แล้วก็อีก type หนึ่งโอ้ขยายใหญ่ขึ้น หน้ากว้างของบ้านก็คือ 6 เมตร โอ้โห ที่ดินเนี่ยก็ต้องใหญ่ขึ้นด้วยประมาณ 21 ตารางวาขึ้นไปค่ะ พื้นที่ใช้สอย 116 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ อ้าว ก็นี่แหละค่ะ ที่อยู่ด้านหลังนี่แหละ นี่คือทาวน์โฮมที่หน้ากว้าง 6 เมตรนะคะ ข้อดีคืออะไร หน้ากว้าง 6 เมตรเนี่ย จอดรถ 2 คัน คุณนึกออกไหม เวลาที่เราจอดรถคู่กันหน้าทาวน์โฮมเนี่ย โอ้โห เปิดประตูซ้าย เปิดประตูขวา จะเข้าออกจากรถเนี่ย ไม่ต้องทำตัวรีบค่ะ อันนี้เปิดประตูได้สบายๆ แล้วก็แนะนำนะ ถ้า budget ถึงนะ คุณเลือกทาวน์โฮมห้องริมเลยค่ะ นี่เห็นไหม มันจะมีบรรยากาศ มีพื้นที่ด้านข้าง จัดสวนปลูกต้นไม้สวยๆ โอ้โห สร้างบรรยากาศดีๆ แล้วก็ได้ความเป็นส่วนตัวในการอยู่อาศัยมากขึ้นด้วย เดี๋ยวเข้าไปดูด้านใน ว่ามันน่าอยู่ขนาดไหน เนี่ยบ้านกว้างมาก มาแล้วค่ะ โอ้โห น่าอยู่ใช่ไหมล่ะคะ นี่แหละทาวน์โฮมที่หน้ากว้าง 6 เมตรของ The Treasure Home ความน่าอยู่แรกมาจากอะไร ก็มาจากประตูหน้าบ้านเนี่ยแหละค่ะ เขาให้เป็นบานเลื่อนกระจกที่บานใหญ่มาก มันได้ประโยชน์นะ ได้ความสวยงามแหละ เข้ากับสไตล์โมเดิร์นเป๊ะๆเลยทีเดียว แล้วอย่างที่ 2 อันนี้สำคัญ คุณจะได้แสงธรรมชาติ เปิดประตูปุ๊บ คุณจะได้ลมธรรมชาติเข้ามา มันทำให้เกิดความน่าอยู่ ทำให้บรรยากาศภายในบ้านเนี่ยมันโปร่งแล้วมันก็สบาย อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ชอบเลยสำหรับบ้านหลังนี้คุณว่าคืออะไร นี่ ตำแหน่งของบันไดค่ะ คุณดูวางตำแหน่งบันไดไว้ด้านหน้า แบบนี้ประโยชน์ที่ได้คือ พื้นที่ด้านในด้านหลังเนี่ยกว้างเปิดโล่งเลย และถึงแม้ด้านหน้าจะมีบันได แต่คุณดูพื้นที่ด้านหน้าของทาวน์โฮมส่วนใหญ่เราก็ทำเป็น living ทำเป็นห้องนั่งเล่นทำเป็นห้องรับรองแขกไปในตัวถูกไหมคะ คุณดูความกว้างที่เหลือสิ นี่ดูจากเฟอร์นิเจอร์โครงการก็ได้ โซฟาตัวนี้ทั้งหนาทั้งใหญ่นะ 2 ที่นั่ง โอ้โห โต๊ะข้าง คือพื้นที่เหลือเฟือ โต๊ะกลาง armchair คุณดูความกว้างความอยู่สบาย ระยะห่างในการดูทีวี นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นผนังที่ built-in ตกแต่งเป็นไอเดียนะคะ คุณสามารถ built-in ชั้นวางทีวีได้ มีชั้นวางของข้างล่าง จะมีตู้ลอยเก็บของข้างบนก็ได้ ระยะห่างเนี่ย โอ้โห ทีวีจอใหญ่กว่านี้วางได้ ดูได้สบายตาไม่เวียนหัวอย่างแน่นอน แล้วก็ด้านใน นี่ค่ะ คือบ้านตัวอย่างที่นี่เขาทำให้ดูแบบว่าเฟอร์นิเจอร์ไม่ได้แน่นมากเลยนะ แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆเนี่ยโต๊ะอาหาร 4 ที่นั่งที่กว้างแบบนี้ มันสบาย ด้านนี้เนี่ยสามารถมีพื้นที่ที่คุณจะ built-in ในส่วนของ pantry หรือว่าเคาน์เตอร์สำหรับเตรียมอาหารเครื่องดื่ม คือคิดถึงชีวิตจริง เวลาที่เราอยู่บ้านเนี่ย ด้านข้างโต๊ะอาหารมันควรจะมีเคาน์เตอร์นะคะ วางขนมขบเคี้ยวเตรียมเครื่องดื่มง่ายๆ คือมุมนี้จะเป็นมุมมหาชน เด็กๆชอบขนมของขบเคี้ยวผลไม้ต่างๆ วางได้หมดเลย แล้วก็อย่างที่บอกถ้าเกิดว่า budget คุณพอนะ คุณเลือกทาวน์โฮมห้องริมเห็นไหมคะ เพิ่มเติมที่ได้คือหน้าต่างด้านข้าง ได้แสงธรรมชาติที่มากยิ่งขึ้น อ้าว แล้วห้องครัวไปไหน ห้องครัวแนะนำใช้พื้นที่หลังบ้านค่ะ อยากจะบอกว่าพื้นที่หลังบ้านของทาวน์โฮมที่นี่นะ เขาลงเสาเข็มเท่ากับตัวบ้าน เพราะฉะนั้นคุณสามารถเพิ่มเติมในส่วนของห้องครัวได้ โดยพื้นที่ที่เขาเตรียมไว้ให้เนี่ยค่อนข้างครบเลย พื้นจะปูกระเบื้องไว้ให้ ยังขาดแต่หลังคาเท่านั้นเองที่คุณเลือกแบบตามที่คุณชอบ นี่คืออีกหนึ่งประโยชน์ของการวางบันไดไว้โซนหน้าบ้านนะคะทำให้พื้นที่ด้านหลังเนี่ยยังมีห้องอเนกประสงค์ให้อีกหนึ่งห้องขอเรียกอย่างนี้ก็แล้วกันเพราะว่าห้องนี้เนี่ย มัน flexible มากคุณสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ตามที่คุณต้องการถ้าเป็นชาวฟรีแลนซ์โอ้ห้องนี้เป็นห้องทำงานส่วนตัวก็ได้หรือว่าอนาคตที่เราต้อง work from home มากขึ้นนี่ก็เป็นห้องทำงานที่มันจะสามารถทำงานได้อย่างเงียบสงบจริงๆหรือถ้าบ้านมีผู้สูงอายุก็ปรับห้องนี้เป็นห้องนอนเห็นไหมคะมีประโยชน์หลายสถานจริงๆสำหรับพื้นที่ใช้งานที่ The Treasure Home เขาจัดไว้ให้แล้วส่วนออกมาด้านนอกก็คือห้องน้ำของชั้นล่างนั่นเองเห็นไหมการใช้งานพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยมันมีความต่อเนื่องแล้วก็มีความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตอ่ะทีนี้เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นบนกันโอ้สวยน่าอยู่ มาถึงบนชั้น 2 แล้วค่ะฟังก์ชันที่เขาเตรียมไว้ก็คือ 3 ห้องนอนกับ 2 ห้องน้ำโดยห้องที่ใหญ่ที่สุดสวยที่สุดน่าอยู่ที่สุดก็คือ Master Bedroom นั่นเองด้านนี้โอ้โห เห็นไหมล่ะ สวยที่สุดน่าอยู่ที่สุดเนี่ยคุณดู ผนังด้านหน้าเนี่ยแทบจะเป็นกระจกทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยโอ้โห มันทำให้ห้องเนี่ยสว่างมันทำให้ห้องเนี่ยโปร่งมันน่าจะเป็น พื้นที่ใช้ชีวิตส่วนตัวที่มีความสุขมากๆความกว้างดูค่ะเตียง king size โต๊ะข้างวางได้2ข้างแล้วก็ด้านนี้คือห้องมาตรฐานจริงเนี่ยจะเป็นห้องเปิดโล่งทั้งหมดอันนี้ตกแต่งให้ดูเป็นไอเดียว่า built-in เป็น partition ชั้นวางทีวีใช้กั้นสัดส่วนเนียนๆนะสำหรับด้านในซึ่งก็คือห้องแต่งตัวหรือว่า walk-in closet นั่นเองนี่ทาวน์โฮม2ชั้นนะคะทำ walk-in closet ได้สวยๆแล้วก็จะมีประตูอยู่ด้านนี้ เชื่อมออกไปที่ระเบียงด้านนอกได้แสงธรรมชาติหรือว่าคุณเองจะออกไปเปลี่ยนบรรยากาศข้างนอกก็ได้เหมือนกันแล้วก็รวมถึง ไม่มีขาดตกบกพร่องเลยห้องน้ำส่วนตัวของ Master Bedroom สวย ดูดีมากอ่ะ เนี่ย ถ้าเป็นทาวน์โฮมห้องริมคุณก็จะมีหน้าต่างอีกแหละด้านข้าง คือได้ทั้งแสงได้ทั้งบานเปิดที่สามารถระบายอากาศระบายความชื้นในห้องน้ำได้เป็นอย่างดี มาต่อค่ะนี่ตรงกลางก็เป็นห้องน้ำส่วนกลางโอ้โห คือ ชอบวิธีเลือกใช้สีกระเบื้องค่ะสีอ่อนๆแบบนี้มันยิ่งทำให้ห้องเนี่ย มันน่าใช้งานอ่ะ มันดูสะอาด มันดูถูกสุขลักษณะ มีหน้าต่างที่ระบายอากาศได้ รับแสงธรรมชาติได้ อันนี้คือข้อดีของทาวน์โฮมห้องริมนะคะ แล้วก็ถัดไป ห้องนอนที่ 2 และ 3 นี่ มาดูห้องที่ 2 ก่อน โอเคไหมล่ะ โอเคนะสำหรับการใช้ชีวิตการอยู่อาศัยจริง คือทั้งส่วนนอนทั้งตู้เสื้อผ้าจะมีโต๊ะเครื่องแป้ง หรือว่าเป็นโต๊ะนั่งทำการบ้านสำหรับเด็กๆ โต๊ะทำการบ้านสำหรับเด็กๆ มันก็อยู่ในห้องนี้ได้อย่างลงตัว อีกหนึ่งห้องนอนค่ะ โอ้โห เฮ้ย งานออกแบบโอเคนะ เนี่ย เตียงนอน3 ฟุตครึ่งอยู่ตรงนี้ แล้วอันเนี้ยจะเห็นว่าผนังเนี่ยเขาหลุบเข้าไปนะ เป็นพื้นที่สำหรับให้คุณทำตู้เสื้อผ้าค่ะ จะทำเป็นแบบลอยตัวแบบนี้ก็ได้ หรือว่า built-in ไปเลยยิ่งดี มันจะได้พื้นที่เก็บของที่เยอะมากๆเลย หรือถ้าสมาชิกไม่เยอะนะ คุณสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานในแต่ละห้องได้ตามที่คุณต้องการ คือไหนๆก็มาแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นก็พามาโฉบดูทาวน์โฮมที่หน้ากว้าง 5 เมตรด้วยเลย คือ จะบอกว่า มันน่าอยู่ทั้งสองแบบเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ตำแหน่ง location ของโครงการอย่างที่บอก มันจะเป็น The Treasure จะเป็นทรัพย์สมบัติ เพราะฉะนั้น location ถือว่าลงตัว เพราะว่าตรงนี้นะคะ บางนาตราดกิโลเมตรที่ 34 ค่ะ คุณเอ๋ย โซนนี้นะกำลังเจริญเติบโตสูงมากๆ แล้วก็การเดินทางก็สะดวกด้วย ที่ตั้งโครงการนะคะ อยู่บนถนนบางนาตราดนะคะ กิโลเมตรที่ 34 โอ้เดินทางง่ายมากเนี่ย ถ้าคุณมาจากพื้นที่ศูนย์กลางธุรกิจนะ ก็ทางด่วนบุรพาวิถีค่ะ ลงที่ด่านบางพลีน้อย วิ่งมาอีกนิดเดียว เลี้ยวซ้ายเข้าซอยอนามัยค่ะ คือระยะห่างจากปากซอยมาที่โครงการเนี่ยประมาณ 500 เมตรเท่านั้นเอง จะบอกว่าระยะห่างจากถนนใหญ่เนี่ยไม่ไกลเลย เดินทางได้อย่างสะดวก แล้วก็บริเวณโดยรอบก่อนที่คุณเข้าบ้านนะ ทั้งตลาด ทั้งร้านค้า ร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อ เยอะแยะไปหมด รวมถึงเนี่ยถัดไปนิดเดียว ปตท.ค่ะ บางนาตราดกิโลเมตรที่ 34 ปตท.ใหญ่มาก โอ้โห คุณร้านสวยๆ ไป hang out นัดเพื่อนฝูง KFC ร้านอาหารต่างๆ เยอะแยะ คือมันสะดวกสบายจริงๆ แล้วก็รวมถึง ถัดไปประมาณสัก 2 กิโล คุณนิคมอุตสาหกรรมเวลโกร ถ้าคุณทำงานที่นั่นนะ แล้วอยู่บ้านที่นี่ คุณเอ๋ย ออกจากบ้านประมาณไม่เกิน 10 นาที คุณถึงที่ทำงาน เห็นไหม นี่คือคุณภาพชีวิต นี่คือความสะดวกสบายจริงๆ แล้วก็ถัดไปอีกนิดเดียว แยกต่างระดับบางวัวค่ะ เอาไว้ทำอะไร เอาไว้เชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์สาย 7 ไงคะ เห็นไหม คือการเดินทางเนี่ยมันง่ายหมดทุกสิ่งอย่างเลย ไม่ว่าคุณจะไปทำงานไปพื้นที่โซนภาคตะวันออก เข้าไปในพื้นที่ศูนย์กลางกรุงเทพมหานคร รวมถึงสนามบินสุวรรณภูมิ โอ้โห ใช้เวลาแป๊บเดียว อยู่ตรงนี้มันสะดวกมาก แล้วก็จำนวนทาวน์โฮมทั้งหมดในโครงการ The Treasure Home ทายซิเท่าไหร่ แค่ 149 ยูนิตค่ะ จำนวนเนี่ยกำลังพอดีเลยนะ ไม่เยอะจนวุ่นวายสับสน แล้วก็ไม่น้อยจนเหงา พื้นที่ส่วนกลางของโครงการเป็นพื้นที่สีเขียวค่ะ เป็นสวนหย่อม เอาไว้ให้ลูกบ้านได้มาเดินเล่นมาพักผ่อนกันได้อย่างสะดวกสบาย ทาวน์โฮมที่นี่อย่างที่เราเห็นกันไป เนี่ยหลังนี้ หน้ากว้าง 5 เมตร อยู่สบาย แล้วอีกหลังหนึ่งที่เรารีวิวรายละเอียด ยิ่งใหญ่กว่านี้อีก หน้ากว้าง 6 เมตร คุณต้องเข้ามาเลือกดูค่ะว่าแบบไหน ตำแหน่งจุดที่ตั้งของตัวบ้านที่มันถูกใจที่สุดรวมถึง เหมาะสมกับ budget ในกระเป๋าของคุณมากที่สุด The Treasure Home มีให้เลือกครบเลย วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตาม สวัสดีค่ะ